สำหรับวันนี้นะคะ น้องเกรซสายว้าวมีมาแบบพิเศษอีกแล้ว มาให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสแล้วก็ได้เห็นการแต่งแบบออฟโรดนะคะ เป็นแบบไหนกับตัว Next Gen นะคะ แล้วตัวนี้พิเศษมาก ๆ เลยค่ะ กับตัว Next Gen XLT 4 ประตูค่ะ ตัวนี้นะคะเสนอราคาอยู่ที่ 934,000 บาทเท่านั้นเอง พร้อมกับ 4 ประตูแล้วก็ภายในที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็แต่งแบบออฟโรดอีกด้วย เดี๋ยวน้องเกรซจะพามาดูนะคะว่าแต่งแบบไหนแล้วมีชิ้นไหนที่เปลี่ยนบ้าง เรามาดูชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ กับตัวกระจังนะคะเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะคะ ที่ให้ดีไซน์เนี่ยให้ดูใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้ดูทรัพดูเท่มากขึ้นค่ะ ขอบอกว่าสามารถเปลี่ยนสีตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เรามาดูถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ แทนที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อที่เพิ่มความดุเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถค่ะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ ของคันนี้นะคะ น้องเกรซแต่งให้ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นแบบยกสูงนะคะ ยกขึ้นมา 2 นิ้วเท่านั้นเอง แล้วตัวนี้นะคะก็ใส่ล้อแบบล้อ 20 ด้วย นี่ จัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์เนี่ยเราสามารถเลือกลายได้นะคะ เรามีหลายเฉดหลายลายให้กับลูกค้าได้เลือกเลย แล้วที่สำคัญนะคะตัว Ford นะคะ ตัวนี้ กุญแจ XLT นะ ราคา 934,000 บาท เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะให้แล้วนะคะ เป็นปุ่มแบบ push start ด้วย เรามาดูตรงนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ พามาดูภายในดีกว่าเนอะ นี่ ภายในก็กว้างขวางมาก ๆ เลยค่ะ พร้อมกับหน้าจอดิจิตอลนะคะ ที่มา 8 นิ้ว แล้วก็เป็นหน้าจอ entertain นะคะ จะมาให้เราอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ โอ้โหหรูหรา แล้วก็ดูเท่มาก ๆ เลย พอเข้ามาในรถนะคะ ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะคะ แล้วตรงนี้อยากโชว์ดีไซน์ของเขานะคะ ไม่เรียบๆนะ แต่มีความเป็นรังผึ้งนะคะ ให้ดูเป็นมิติอีกแบบหนึ่งนะ เรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ ด้านหลังนี้อ๋อไม่ใช่ด้านหลังรถนะคะ เรามาดูตัว XLT นะคะ มีแอร์หลังแล้วนี่ โอ้โห มีแอร์หลังให้แล้วนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้แต่ว่าปรับตรงหน้าจอด้านหน้าเนอะ โอเค เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ นี่ ถ้าด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเท่ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ นี่ เนี่ย สวยเท่ดุดันกันไปเลยกับการแต่งออฟโรดนะคะของตัว XLT ค่ะ เดี๋ยวน้องเกรซนะคะ จะลองขึ้นกระบะดูนะว่า เอ๊ะ ผู้หญิงอย่างเราใส่กระโปรงสั้นๆ อย่างนี้ <laughs> แล้วก็ เหมาะกับการปีนหรือไม่ ลองดูนะคะ แต่แทน อันเน่อันเน่อันเน่ ฟุ๊บ เฮ้ย ขึ้นง่ายอ่ะ แล้วแถมว่าแข็งแรงมากๆด้วยนะคะ ขึ้นง่ายมากๆเลย สามารถปีนป่ายได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเกรซลงก่อนเนาะ <laughs> มีความเสียว โอเคค่ะ เรามาดู ทางนี้กันเลยดีกว่าค่ะ นี่ ล้อนะคะสามารถเลือกลายได้นะ ลูกค้าท่านไหนที่แบบไม่ชอบออฟนะคะ หรือไม่ชอบความออฟเซ็ตลึก หรืออยากได้ล้อแบบแต่งซิ่ง ก็สามารถบอกน้องเกรซได้เลย น้องเกรซมีหลายลายให้เลือกเลยค่ะ เรามาดูโปรโมชั่นดีๆกันดีกว่านะคะ กับโปรโมชั่นพิเศษของเรานะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 69,000 บาท หรือจะเป็นดอกเบี้ยต่ำก็ยังเลือกได้ค่ะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวทิ้ง contact ไว้ตรงนี้ให้นะคะ ถ้ายังไงฝากเพจของน้องเกดหรือฝาก YouTube ของน้องเกดด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องเกดด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ น้องเกดสายว้าวชู